ถ้าจะต้องมีบ้านสักหนึ่งหลังคุณผู้ชมอยากมีสระว่ายน้ำไว้ในบ้านไหมคะ
วันนี้เรามีบ้านที่มาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ในโซนสันผักหวาน แถมยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติมานำเสนอ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้น้ำอยู่กับพี่อิ๋ว Perfect Home ค่ะซึ่งมีทรัพย์ดีๆนะคะในโซนสันผักหวานนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะซึ่งอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากพี่อิ๋วกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งบ้านนี้นะคะจะอยู่ในหมู่บ้านธนาบุญนะคะ ตรงสันผักหวานเนาะ เป็นบ้านที่มีเนื้อที่ขนาดใหญ่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย ตารางเมตรค่ะ
ค่ะแล้วไฮไลท์ของบ้านนี้มีอะไรบ้างคะพี่อิ๋วคะ
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
อามีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านด้วยโอ้โฮเรียกได้ว่านะคะเป็นบ้านที่มีความร่มรื่นมากเพราะว่ามีต้นไม้ด้วยนะคะแล้วก็พร้อมอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมอาบ้านแห่งนี้นะคะเดินทางไปที่ไหนได้สะดวกบ้างคะพี่อิ๋ว
ค่ะ จะอยู่ตรงวงแหวนรอบสามนะคะ เข้าออกได้สองด้านนะคะ ทางซ้ายมือก็จะไปทางหางดง ขวามือก็จะไปทาง
ค่ะ
อ่า สารภีอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใกล้กับห้างสรรพสินค้าก็จะมีบิ๊กซี เอ่อ แม่เฮีย เอ่อ แมคโคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทางอีก
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบิ๊กซีดอนจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็เวลาเดินทางไปสนามบินก็ใกล้นิดเดียวค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของสถานศึกษาก็ยังใกล้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยนะคะ แล้วยังใกล้กับสนามกอล์ฟอีกด้วยค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวเลยค่ะคุณผู้ชมอาเดี๋ยวเราไปชมข้างในบ้านกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มจากหน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ เอ่อ ตรงประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เน้นตัวบ้านให้หันมาทางนี้
อ๋อ
อ่า ตัวบ้านจริงๆอ่ะจะหันอีกด้านนึงซึ่งจะหันออกไปทางสระว่ายน้ำ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันค่ะตรงนี้ทางเข้าก็จะเป็นประตูเนาะแล้วก็
อา ค่ะ ประตูเลื่อนค่ะ
ตรงเป็น อันนี้จะเป็นที่จอดรถ สามารถจอดรถซ้อนกันได้ประมาณสองคัน
ค่ะ
หรือจอดหน้าบ้านก็ได้อีกด้วยถ้าในกรณีที่เรามีแขกมาหาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะด้านข้างของพี่อิ๋วก็ตกแต่งเป็นกำแพงแบบต้นไม้ด้วยค่ะคุณผู้ช่มจะได้มีความเป็นส่วนตัวในบ้านนะคะ
ใช ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ จะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะคะ ในร่มเนาะมีหลังคาให้ด้วย
ค่ะ อา
หรือจะเป็นโซนซักล้างก็ได้นะคะ นำเครื่องซักผ้ามาวางตรงนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ตากแดด
ค่ะ เรียกได้ว่าสามารถใช้สอยพื้นที่ตรงนี้นะคะได้แบบอเนกประสงค์เลยอา
ใช่แล้วค่ะ หรือจะตากผ้าตรงนี้ก็ได้แบบเผื่อฝนตกหรือ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็มีหลังคาให้นะคะหรือว่าวันไหนที่แบบว่าไม่ค่อยมีแดดก็ขยับออกไปนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ
เนาะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ห้องที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นห้องปั๊มน้ำนะคะ ห้องแทงน้ำ
ค่ะ
หรือว่าห้องสามารถเอาไว้เก็บของได้เพราะมีพื้นที่เหลืออยู่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนตั้งแต่เข้าบ้านตรงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวบ้านกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ด้านในบ้านแล้วนะคะ ตรงหน้าบ้านก็จะมีบันไดนะคะ ต่างระดับเนาะสองขั้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประตูจะเป็นประตูเปิดออกไปแบบนี้นะคะ
อ๋อค่ะ เป็นประตูไม้ตกแต่งสวยงามนะคะลวดลายสวยงามอ่ะด้านนี้เป็นอะไรคะพี่อิ๋ว
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นตู้เก็บรองเท้าค่ะ
อ๋อ
พอเข้ามาในตัวบ้านเราก็นำรองเท้ามาเก็บตรงนี้ หรือว่า อ่า เอาของอุปกรณ์เครื่องมือหรืออะไรที่เราหิ้วมากระเป๋าอะไรเงี้ยวางตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ อา
หรือว่า
ค่ะ
อ่า เป็นเอาของโชว์กรอบรูปหรือว่าแจกันดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อา
โชว์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็อเนกประสงค์ได้เลยเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะคุณผู้ชมอาถัดมาค่ะ
ค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ที่เราเห็นก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอยู่หนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีทั้ง ตู้เสื้อผ้านะคะมีทั้งเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ
มีทั้งพัดลมนะคะ เราจะสามารถให้มันเป็นห้องแขก
อืม
ออฟฟิศ หรือห้องทำงานอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าห้องนี้นี่เลยค่ะ มันมีประตูที่ออกทะลุออกไป
อ๋อ
โซนหน้าบ้านที่ออกไปสระว่ายน้ำได้ค่ะ
อาตรงนี้สามารถออกไปทางสระว่ายน้ำได้นะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นไหม
ถ้าเป็นคุณผู้ชมนะคะ อยากจะใช้ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าในห้องนี้มีให้พร้อมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in มีพัดลมและเครื่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะที่หันไปทางโรงจอดรถเมื่อสักครู่ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปโซนถัดไปกันเลยค่ะ
ค่ะ พอออกจากห้องนี้มานะคะ เราก็จะเจอโซนเป็นห้องนั่งเล่นอย่างนี้ละกัน้ค่ะ
โอ
เป็นห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟานะคะ
ค่ะ
เป็นรูปตัว
ค่ะ
L นะคะ แล้วก็โต๊ะกลาง แล้วก็ที่วางทีวี แล้วก็มีที่เก็บของให้แบบเข้าชุดกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราสามารถนำทีวีมาวางตรงนี้ เอาไว้เป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนดูทีวี
ใช่ค่ะ
เป็นห้องแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ได้เลย
ใช้เวลาด้วยกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเอ่อห้องนั่งเล่นตรงนี้มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างและเพดานค่อนข้างสูงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีพัดลมให้หนึ่งตัวอยู่ตรงโซนนี้นะคะ
ค่ะ
พอถัดมาด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ จะเป็นโซนครัวยุโรปเนาะ
ค่ะ
จะไม่หนักนะคะ
นี่เลย
เราจะไม่ทำหนักเพราะมันอยู่ในตัวบ้าน
อ๋อ
มีพัดลมให้ด้วย เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเคาน์เตอร์
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนเนาะ
อาเคาน์เตอร์บาร์สูงมากค่ะ
แล้วก็มี ใช่ มีบาร์ แล้วก็หาเก้าอี้บาร์มานั่งตรงนี้ได้เลย
อ่ามาตกแต่งตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอ่าพัดลมตรงนี้นะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ จะเป็นในห้องโถงรับแขกเชื่อมมากับห้องครัวก็จะเป็นสองตัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ เอาไว้ล้างแก้ว
ค่ะ อา
แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นที่เตรียมอุปกรณ์ค่ะ
ที่ว่าง ค่ะ
ห้องครัวนี่ก็จะสีสันสดใสนะคะน้องน้ำ
อา ค่ะสดใสพร้อมทำอาหารนะคะ มีไฟในการทำอาหารนะคุณผู้ชมนะ
<laughs> ใช
ตรง่นี้เคาน์เตอร์จะเป็นเคาน์เตอร์แบบยาวเลยค่ะ ในส่วนที่พี่อิ๋วกำลังยืนอยู่เนาะก็มี
ใช่แล้วค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้บ้างคะพี่อิ๋ว
จะมีเตาอบนะคะ เตาไฟฟ้าแบบสามหัวนะคะ มีฮูดให้ด้วยนะคะแล้ว
อืม
โซนของพวก built-in พวกนี้นะคะ ที่เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อา แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
แบบ เก๋ไก๋ข้างล่างด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ
อ๋อ ข้างล่างด้วย
ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็มีนะคะ ที่เก็บของแบบเนี่ยค่ะ
อา เขาเตรียมความพร้อมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอ๊ะ แอบเห็นห้องเล็กๆตรงฝั่งด้านขวามือของน้ำนะคะ เชื่อมต่อไปยังห้องอะไรดีคะเนี่ย
อ่า อันนี้อะค่ะ เขาก็จะเป็นห้องแบบเหมือนซักล้างก็
ค่ะ
อ่าเอาไว้เครื่องซักผ้านะคะ
เครื่องซักผ้า
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นให้แบบมีสองเครื่องเลยนะคะ เอาให้มันเพียงพอกับ
อ๋อ สมาชิกในบ้าน่เนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้มีเนื้อที่เยอะมากๆนะคะ
ใช นี่เลยค่ะ
มีพื้นที่มากถึง เอ่อ เท่าไหร่นะคะพี่อิ๋ว
พื้นที่ใช้สอยใช่ไหมคะสองร้อย
ใช่ค่ะ
ตารางเมตรค่ะ
อา
แล้วก็ห้องนี้นะคะ มีประตูทะลุออกด้านนอกด้วยนะคะแบบถ้าถ้าไม่อยากเข้ามาในบ้านตรงนี้เราก็เข้าข้างบ้านได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ เอ๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่รวมในการขายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อา
รวมที่เห็นนี่รวมอยู่ในการขายหมดเลยค่ะ
คุ้มมากๆ ค่ะ อา เดี๋ยวเราไปโซนถัดไปกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันค่ะ
ค่ะเรามาดูห้องนอนที่สองกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลย
โอ้โฮ อันนี้เป็นห้อง master หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ master นะคะแต่ก็กว้างมากค่ะ
อ๋อกว้างมากเลยค่ะ
จะมีเตียงนอนพร้อมกับที่นอนนะคะ ขนาดประมาณ ห้า ฟุตค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
อา
ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ
ค่ะ เข้าชุดกันเลยนะคะ
ค่ะห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศ
แล้วก็
แล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ค่ะซึ่งภายในห้องน้ำก็สีขาวสบายตามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เลย มีทั้งโถสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้าที่เป็นแบบวินเทจ โทษค่ะ วินเทจ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่นะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ โซนอาบน้ำก็จะมี เอ่อ rain shower แบบวินเทจเข้าชุดกันกับอ่างล้างหน้าให้ด้วยนะคะ
อา นี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนนะคะ
ค่ะ
อา เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกันค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่สาม ซึ่งห้องนี้ก็ไม่ได้แคบนะคะ เตียงก็เป็นเตียงกับที่นอนขนาดประมาณห้าฟุตเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ก็จะมีพัดลมแล้วก็เครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้จะมีนี่ค่ะจะไม่มีตู้เสื้อผ้านะคะ แต่จะเป็น
อืม
เหมือน walk in closet หรือเปล่าคะ เดินเข้าไปเป็น
เบา ๆ ใช่ค่ะ
ที่เก็บเสื้อผ้า
อ๋อ ก็กั้นความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามีประตูให้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ ตรงปลายเตียงก็จะมีนี่ค่ะ เป็น เอ่อ หน้าต่างนะคะที่มีความปลอดภัยถึง สาม ชั้นเลยนะคะมี
อืม
มีประตูบานสไลด์ แล้วก็มีมุ้งลวดนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ห้องนี้นะคะจะใช้ห้องน้ำกับแขกค่ะเมื่อกี้ห้องนอนเมื่อกี้นะคะ
อา
อันเนี้ยจะเป็นห้องน้ำแขก
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งห้องนอนเมื่อกี้ใช้กับห้องนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งภายในห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ อ่างล้างหน้าพร้อมกระจกนะคะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ โถสุขภัณฑ์ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีโซนอาบน้ำที่มีประตู ปิดด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำนี้ก็จะมี rain shower แบบสองหัวนะคะ หัวแรกก็เป็นหัวเล็ก หัวที่สองก็เป็นเหมือนฝักบัวอยู่ข้างบนค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้อง master กันค่ะ
อ่ายืนรออยู่แล้วนะคะ
อ่า มาเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีเตียงและที่นอนขนาดประมาณ หก ฟุตค่ะ ให้เลยเป็นแบบ
ค่ะ
king size เลยนะคะ
ใหญ่มากค่ะ
ซึ่งภายในห้องก็จะมีพัดลมกับเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมี walk-in closet <laughs> อีกแล้ว
อ่าอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีประตูนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช
เพ่ราะว่าห้อง
ค่ะ
master อาจจะมีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็นห้อง master ก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็นี่เลยนี่จะเป็นโซน walk-in closet นะคะ หรือใครจะ renovate นะคะ เป็นเพิ่มประตูก็ได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำนี่เลยค่ะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะ อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีทั้งอ่างอาบอ่างอาบน้ำแล้วก็โซนอาบน้ำซึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ มี rain shower แล้วก็เหมือนเป็นเป็นสองหัวค่ะ อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นเหมือนฝักบัวใหญ่ๆค่ะ ตรงนี้
ผ่านไปแล้วนะคะกับโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะโซนถัดไปที่เราจะพาไปชมเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยค่ะ ที่จะเริ่มสตาร์ทจากอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำกับพี่อยู่ยืนอยู่ตรงโซนห้องรับแขกที่เชื่อมต่อไปกับโซนครัวค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านหลังนี้หน้าบ้านนะไม่ได้หันไปทางประตูบ้านเนาะ จะหันไปทางสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ซึ่งหน้าบ้านหลังนี้จะหันไปทางทิศใต้ค่ะ แล้วซึ่งออกไปเดินออกไปก็จะเห็นเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่กันเลยนะคะน้องน้ำ
ค่ะ อ่าซึ่งมองจากโซนครัวเราก็มองเห็นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ จากโซนครัวจากโซนนั่งเล่นเนาะเดินออกมานี่เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ
ชานหน้าบ้าน
ชานหน้าบ้านมีทั้งโต๊ะรับประทานอาหารจะกินข้าวนอกบ้านก็ได้เนาะ
อ่าตรงนี้ค่ะ
ชมสระว่ายน้ำไปด้วยหรือว่าตรงนี้ค่ะ เล่นน้ำแล้วมานั่งพักผ่อนตรงนี้ หรือว่าเราอยากจัดงานเลี้ยงหรือว่าแบบตรงนี้ค่ะในสวนแล้วก็ปาร์ตี้ใช่ตรง
อ๋อ อาปาร์ตี้เบาๆ ค่ะ
สระว่ายน้ำหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ
พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมน้ำได้มาเห็นของจริงกับพี่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าอ่าคุณผู้ชมอาจจะต้องชอบนะคะ แล้วก็อ่าถ้าอยากมาดูนะคะ หรือมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ
ค่ะก็นี่เลยค่ะสระว่ายน้ำที่เห็นเนี่ยน้องน้ำว่ามันใหญ่ใช่ไหมคะ
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ใหญ่เกินไปปกติเนี่ยเราจะเห็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยจะเอ่อขนาดเล็กกว่านี้มากประมาณสองเท่า อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะขนาดก็ประมาณห้าคูณสิบห้าเมตรค่ะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะค่ะพี่อิวค่ะสระว่ายน้ำเนี่ยมีความใหญ่มากๆเลย ซึ่งเหมาะกับครอบครัวนะคะ ที่มีลูกนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆญาติเยอะนะคะ ก็มาปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้ได้นะคุณผู้ชม
ใช่เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โทนของข้างนอกบ้านในฝั่งนี้เนาะจะเป็นสีออกเหลืองส้มนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของบ้านคนถัดไปก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะซื้อไว้อยู่เองก็น่าอยู่มากๆ หรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนเอาไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นวิลล่า
อ่า เรียกได้ว่าเป็นพูลวิลล่าได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีสระว่ายน้ำในตัวนั่นเองค่ะ
ส่วนตัว ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมในโซนนู้นกันเลยค่ะ
ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นนี่เลย เป็นที่ล้างตัวเนาะนี่ค่ะ
ค่ะ โซนล้างตัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอบๆสระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยต้นไม้นะคะ ที่ตกแต่งให้แล้วนะคะ เหมือนเป็นสวนนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะหาต้นไม้หรือปลูกหญ้าเพิ่มก็ได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ตรงโซนสระว่ายน้ำจนถึงก่อนเข้าบ้านนี่นะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างและใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีประตูทางออกตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นทางออกด้านนี้ก็จะเป็นถนนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวในโซนสันผักหวานนะคะ ที่พี่อิ๋วพาเรามาชมในวันนี้นะคะ ซึ่งมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ในบ้านด้วยเป็นคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบ้านกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม
ค่ะ บ้านที่เราชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านธนาบุญสันผักหวานค่ะ บ้านชั้นเดียวนะคะ
ค่ะ
สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะพี่อิ๋วคะเขาเดินทางไปไหนสะดวกบ้างคะและใกล้กับที่ไหนบ้างคะ
บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ในโซนวงแหวนรอบสามนะคะ ใกล้ๆนี่เลยก็จะเป็นกาดฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็ถัดออกไปก็จะเป็นบิ๊กซีหางดง
ค่ะ ค่ะ
แมคโครหางดงนะคะ แล้วก็พออีกด้านหนึ่งยูเทิร์นออกไปก็จะเป็นสารพีโซนสารพีออกไปทางซูเปอร์ไฮเวย์ด้านนู้นเลยนะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ภายในหมู่บ้านธนาบุญ มีรปภรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ เนื้อที่ก็เยอะมากๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยประมาณ
ค่ะ
สองร้อย ตารางเมตรค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าบ้านนี้นะคะ พร้อมให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของแล้วจริงๆค่ะ หากใครมีคอมเมนต์อยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะ สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ หรืออยากจะมาชมบ้านหลังนี้กับพี่อิ๋วนะคะ มาเจอพี่อิ๋วตัวเป็นๆเนี่ยก็สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้ำกับพี่อิ๋วต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม